กล่าวถึงรัฐหรืออาณาจักรที่มีอยู่สองประเภทหลัก รัฐที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ รัฐที่ได้มาจากการพิชิต บทที่สอง รัฐสืบทอด การปกครองรัฐที่ตกทอดนั้นง่ายกว่า เพราะประชาชนคุ้นเคยกับราชวงศ์เดิม เพียงแต่เจ้าผู้ปกครองไม่ควรเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมหรือกฎหมายเดิมอย่างฉับพลัน บทที่สาม รัฐใหม่ที่ได้มาจากการพิชิต การครองรัฐใหม่ทำได้ยากกว่า เพราะมีความต้านทานจากประชาชน เจ้าผู้ครองต้องทำลายสายอำนาจเก่า ไปอาศัยอยู่ในรัฐใหม่ สร้างพันธมิตรกับฝ่ายอ่อนแอ และควบคุมฝ่ายแข็งแกร่ง บทที่สี่ รัฐรวมอำนาจแบบเปอร์เซีย แบ่งอำนาจแบบฝรั่งเศส แบบเปอร์เซีย รวมศูนย์อำนาจที่กษัตริย์ มีขุนนางที่พึ่งพิงกษัตริย์ ควบคุมง่าย แต่ยึดยาก แบบฝรั่งเศส มีขุนนางอิสระ ยึดง่าย แต่ควบคุมยาก บทที่ห้า วิธีปกครองรัฐที่เคยมีเสรีภาพ ต้องเลือก หนึ่ง ทำลายให้สิ้น สอง ไปตั้งถิ่นฐานด้วยตนเอง สาม สถาปนาระบอบปกครองใหม่ที่ขึ้นตรงกับเจ้าผู้ครอง บทที่หก การได้อำนาจด้วยความสามารถส่วนตัว วีรตู เจ้าผู้ปกครองที่ได้อำนาจจากความสามารถตนเอง เช่น โมเสส หรือซีซ่าบอเจีย มีโอกาสรักษาอำนาจได้มั่นคงกว่าผู้ที่พึ่งโชค บทที่เจ็ด การได้อำนาจด้วยโชคหรือลาภ เช่น การได้รับตำแหน่งจากผู้อื่นหรือสถานการณ์ ต้องใช้ปัญญารักษาอำนาจ มิฉะนั้นจะล่มเร็ว บทที่แปด การได้อำนาจด้วยวิธีชั่วร้าย ผู้ที่ขึ้นสู่อำนาจด้วยความรุนแรงหรือทรยศ อาจได้อำนาจเร็ว แต่ต้องควบคุมความเกลียดชังของประชาชน เช่น แอเจลินุส ที่สังหารสภา แต่ก็สร้างระเบียบใหม่ได้ บทที่เก้า เจ้าผู้ปกครองโดยประชาชนสนับสนุน ดีกว่าเจ้าผู้ปกครองที่ได้อำนาจจากขุนนาง เพราะประชาชนต้องการแค่ไม่ถูกกดขี่ ในขณะที่ขุนนางแสวงหาอำนาจ บทที่สิบ ความเข้มแข็งของรัฐ รัฐที่มั่นคงคือรัฐที่สามารถป้องกันตนเองได้ในยามสงคราม โดยไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากภายนอก บทที่สิบเอ็ด เจ้าผู้ปกครองโดยศาสนา รัฐของศาสนา เช่น สันตะปาปา มีเสถียรภาพมาก เพราะมีรากฐานในความเชื่อและความศรัทธา บทที่สิบสอง กองทัพของเจ้าผู้ปกครอง กองทัพคือรากฐานของอำนาจ ต้องมีกองทัพของตนเอง ไม่ใช่ทหารรับจ้างหรือทหารพันธมิตร บทที่สิบสาม ทหารพันธมิตรและทหารผสม ทหารพันธมิตรและทหารผสมไม่น่าไว้ใจ อาจกลายเป็นศัตรูของรัฐ บทที่สิบสี่ หน้าที่ของเจ้าผู้ปกครองในสงคราม เจ้าผู้ครองต้องเรียนรู้ศิลปะแห่งสงครามเป็นอันดับแรก เพราะรัฐมั่นคงได้ด้วยกำลัง บทที่ สิบห้า คุณธรรมวัดภาพลักษณ์ มาเคียเวลลีแนะนำว่า เจ้าผู้ครองควรดูเหมือนมีคุณธรรม แต่ไม่จำเป็นต้องมีจริง ควรมีความยืดหยุ่นและใช้เล่ห์กลเมื่อต้องการ บทที่ สิบหก ความใจกว้างและความตระหนี่ ความตระหนี่ช่วยรักษาทรัพยากรของรัฐได้ดีกว่าความใจกว้าง ควรใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด บทที่ สิบเจ็ด ความโหดร้ายหรือความเมตตา เจ้าผู้ครองควรให้คนกลัวมากกว่ารัก หากไม่สามารถมีทั้งสองได้ แต่ไม่ควรโหดร้ายเกินขอบเขต บทที่ สิบแปด การรักษาคำพูด เจ้าผู้ครองควรรู้จักโกหกเมื่อจำเป็น แต่ต้องรักษาภาพลักษณ์ว่าตนเป็นคนซื่อสัตย์ บทที่ สิบเก้า การหลีกเลี่ยงความเกลียดชัง ผู้ปกครองต้องไม่ล่วงละเมิดทรัพย์สินหรือภรรยาของประชาชน เพราะสิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดความเกลียดชังรุนแรง บทที่ ยี่สิบ ป้อมปราการดีหรือไม่ บางครั้งป้อมปราการเป็นประโยชน์ แต่หากประชาชนเกลียดชัง ป้อมก็ไม่มีความหมาย ควรเน้นที่การปกครองด้วยความพึงพอใจ บทที่ ยี่สิบเอ็ด วิธีแสดงความยิ่งใหญ่ ควรเลือกข้างในความขัดแย้งระหว่างรัฐ ไม่ควรวางตัวเป็นกลางโดยไม่จำเป็น บทที่ ยี่สิบสอง เลือกเสนาบดีอย่างไร ควรเลือกคนซื่อสัตย์และมีสติปัญญา ไม่ใช่คนที่แสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่ง บทที่ ยี่สิบสาม หลีกเลี่ยงคนประจบสอพลอ เจ้าผู้ปกครองต้องรับฟังคำวิจารณ์ที่จริงใจ ไม่ควรให้คนรอบตัวมีแต่คำเยินยอ บทที่ ยี่สิบสี่ ทำไมเจ้าผู้ครองถึงสูญเสียอำนาจ เพราะความอ่อนแอของตนเองและความไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ หรือขาดการคาดการณ์ภัยล่วงหน้า บทที่ ยี่สิบห้า บทบาทของโชคชะตา มาเคียเวลลีเปรียบโชคเป็นเหมือนแม่น้ำที่ควบคุมไม่ได้ แต่ผู้มีปัญญาจะสร้างเขื่อนหรือปรับตัวให้พร้อมรับภัย